นีวรณสูตร นิวรณ์ทำให้มืด ดูกรภิกษุทั้งหลาย นิวรณ์ห้าเหล่านี้กระทำให้มืด กระทำให้ไม่มีจักษุ กระทำให้ไม่มีญาณ เป็นที่ตั้งแห่งความดับปัญญา เป็นไปในฝักฝ่ายแห่งความคับแค้น ไม่เป็นไปเพื่อนิพพาน นิวรณ์ห้าเป็นไฉน คือ กามฉันทะนิวรณ์ กระทำให้มืด กระทำให้ไม่มีจักษุ กระทำให้ไม่มีญาณ เป็นที่ตั้งแห่งความดับปัญญา เป็นไปในฝักฝ่ายแห่งความคับแค้น ไม่เป็นไปเพื่อนิพพาน พยาบาทนิวรณ์ ถีนมิทธนิวรณ์ อุทธัจจะกุกกุจจะนิวรณ์ วิจิกิจฉานิวรณ์ กระทำให้มืด กระทำไม่ให้มีจักษุ กระทำไม่ให้มีญาณ เป็นที่ตั้งแห่งความดับปัญญา เป็นไปในฝักฝ่ายแห่งความคับแค้น ไม่เป็นไปเพื่อนิพพาน ดูกรภิกษุทั้งหลาย นิวรณ์ห้าเหล่านี้แล กระทำให้มืด กระทำให้ไม่มีจักษุ กระทำให้ไม่มีญาณ เป็นที่ตั้งแห่งความดับปัญญา เป็นไปในฝักฝ่ายแห่งความคับแค้น ไม่เป็นไปเพื่อนิพพาน ดูกรภิกษุทั้งหลาย โพชฌงค์เจ็ดเหล่านี้ กระทำให้มีจักษุ กระทำให้มีญาณ เป็นที่ตั้งแห่งความเจริญปัญญา ไม่เป็นไปในฝักฝ่ายแห่งความคับแค้น เป็นไปเพื่อนิพพาน โพชฌงค์เจ็ดเป็นไฉน คือ สติสัมโพชฌงค์ กระทำให้มีจักษุ กระทำให้มีญาณ เป็นที่ตั้งแห่งความเจริญปัญญา ไม่เป็นไปในฝักฝ่ายแห่งความคับแค้น เป็นไปเพื่อนิพพาน ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ปีติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ อุเบกขาสัมโพชฌงค์ กระทำให้มีจักษุ กระทำให้มีญาณ เป็นที่ตั้งแห่งความเจริญปัญญา ไม่เป็นไปในฝักฝ่ายแห่งความคับแค้น เป็นไปเพื่อนิพพาน ดูกรภิกษุทั้งหลาย โพชฌงค์เจ็ดเหล่านี้แล กระทำให้มีจักษุ กระทำให้มีญาณ เป็นที่ตั้งแห่งความเจริญปัญญา ไม่เป็นไปในฝักฝ่ายแห่งความคับแค้น เป็นไปเพื่อนิพพาน จบสูตรที่สิบ จบ นีวรณวรรคที่สี่ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ หนึ่ง กุศลสูตรที่หนึ่ง สอง กุศลสูตรที่สอง สาม อุปกิเลสสูตร สี่ อโยนิโสสูตร ห้า โยนิโสสูตร หก วุฒิสูตร เจ็ด อาวรณานีวรณสูตร แปด นีวรณาวรณสูตร เก้า รุกขสูตร สิบ นีวรณสูตร